ครับตอนสองมาต่อตอนสองกันที่วิธีการลับมีดนะครับ เรามาดูเรามาดูวิธีการลับมีดแบบที่มีใบมีดหนาก่อนนะครับ ใบมีดที่มีความหนาเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วก็คือมันมีความหนาตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง มิลขึ้นไป ถึงประมาณ หนึ่งจุดหก มิลนะครับเพราะฉะนั้นการลับมีดที่มีใบมีดที่หนาเนี่ยนะครับเราจะต้องลับให้ความหนาของใบมีดเนี่ยมันบางลงไป ให้มีความหนาที่ใกล้เคียงกับความหนาที่เหมาะสมก็คือประมาณหนึ่งมิลหรือ หนึ่งจุดสอง มิลหรือต่ำกว่าหนึ่งมิลนะครับประมาณนั้นนะครับ ซึ่งต้องใช้วิธีการลับมีดโดยการแนบหินนะครับเวลาเราลับด้านในนะครับอันนี้เนี่ยพูดถึงการลับมีดด้านในของมีดนะครับเพราะว่าด้านนอกเนี่ย ด้านนอกของมีดเนี่ยยังไงเสียเราก็ต้องวางหินให้แนบกับใบมีดอยู่แล้วนะครับเพื่อเพื่อให้มีดด้านนอกเนี่ยเป็นแนวตรงนะครับส่วนด้านในของมีดเนี่ยเวลาเราลับคม หรือฝนมีดที่มันมีใบมีดหนาเนี่ยนะครับเราจะต้องวางหิน ให้เอียงให้ให้แนบลงไปกับ กับผิวเหล็กหรือว่าใบมีดให้มากที่สุดนะครับแบบนี้ นะครับ แนบกับใบมีดให้มากที่สุดเพื่อ เพื่อลับหรือฝนให้ความหนาของเนื้อเหล็กหรือความหนาของใบมีดเนี่ยบางลงจนมีความหนาที่เหมาะสมในการที่เราจะไปใช้กรีดเปลือกของต้นยางพารานะฮะ นะฝนจนใบมีดเนี่ยบางลงซึ่ง ซึ่งเวลา เราซื้อมีดหนามาเนี่ยเวลาเราลับหรือฝนมีดเนี่ยต้องใช้เวลานานมากนะครับ กว่าจะ ลับหรือฝนให้ใบมีดเนี่ยมันมีความหนาที่ลดลงจนมีความเหมาะสมในการนำไปใช้กรีดยางนะครับเพราะว่าความแข็งของเนื้อเหล็กอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้ต้องเสียเวลาแล้วก็ใช้แรงค่อนข้างมากในการฝนหรือลับมีดให้มันมีเนื้อเหล็กหรือใบมีดให้บางลงนะครับ เรามาดูว่า เวลาเรา ทำไมเราจะต้องลับมีดให้ใบมีดเนี่ยมันบางลงขนาดนั้นนะครับ ลองดูรูปนะครับ ลองดูรูป รูปที่หนึ่งนี่นะครับ รูปที่หนึ่ง นะครับ รูปที่หนึ่งเนี่ย ตรงนี้จะเป็นความหนาของ เนื้อเหล็กหรือความหนาของใบมีดนะครับก็คือความหนาที่ประมาณ หนึ่งจุดหก มิลนะครับความหนา หนึ่งจุดหก มิล นะครับความหนาเต็มเนื้อเหล็กนะครับ อันนี้ที่เส้นปะสีดำเนี่ย จะเป็นความหนา ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะครับซึ่งเป็นความหนาที่เหมาะสมซึ่งผมขีดเส้นปะไว้ให้เห็นว่า มันเป็นความหนาที่เหมาะสมของใบมีดที่เราจะใช้ในการกรีดยางนะครับภาพนี้เนี่ยเป็นภาพตัดด้านข้างนะครับเป็นภาพตัดด้านด้านข้างด้านความหนาของของหูมีดด้านนี้นะฮะ นะเป็นภาพตัดตรงส่วนนี้เขียนออกมาเพื่อให้เห็นเห็นได้ง่ายนะครับเห็นได้ง่ายประกอบ ประกอบวิธีการและเทคนิคการลับมีดนะครับ ส่วนเส้นสีแดงเนี่ย ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยเป็นแนวในการ ที่เราวางหินนะครับ เป็นแนวที่เรา เราวางหินในการลับมีดนะครับ เราวางหินให้ให้เอียงทำมุม มันจะกลับกันนะฮะให้วางหินที่ที่จะเอียงทำมุมกับแนวระนาบของใบมีดนะครับ เอียงทำมุมขนาดนี้นะฮะ จะเห็นว่า แนวเส้นสีแดงหรือแนววางหินเนี่ยเราวางให้มันลาดลง เพื่อที่จะรับ หรือฝนมีดเนี่ยให้มันมีความหนาให้ความหนาตรงส่วนที่เกินกว่าหนึ่งมิลขึ้นไปเนี่ยให้มันหมดลงไปจนเหลือความหนาของใบใบมีดหรือเนื้อเหล็กแค่ประมาณหนึ่งมิลซึ่งเป็นความหนาที่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราลับมีดกรีดยางที่มีความหนาเนี่ยเราจะต้องวาง วางหินให้ ให้ ลาบหรือเป็นแนวระนาบกับ กับใบมีดให้มากที่สุด หรือว่าทำมุมกับแนวแนวระนาบของใบมีดให้น้อยที่สุด มุมนี้นะฮะให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อฝนตรงนี้ ไอ้ไอ้ตรงส่วนที่หนาเกินเนี่ยทิ้งไป นะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานทิ้งไปนะครับ จึงจะเหมาะสม นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ เส้นสีแดงเนี่ย จะเป็นเส้นของ แนวแนวการแนวการลับมีดที่ถูกต้องสำหรับมีดกรีดยางที่มีความหนา หนึ่งจุดหก มิลนะครับ นะฮะส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราลองมาดู ดูรูปที่สองนะครับ รูปที่สองเนี่ยจะเห็นว่า รูปที่สองจะเห็นว่า แนวทางของแนวของการวางหินเนี่ย มันจะเอียงขึ้นมา เอียงทำมุมกับแนวระนาบของใบมีดขึ้นมามากกว่ามากกว่ารูปที่หนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ มากกว่ารูปที่หนึ่งนะครับ มุมตรงนี้เนี่ยของรูปที่หนึ่งเนี่ยจะน้อยกว่า ก็คือแนวการวางหินเนี่ย ทำมุมกับแนวระนาบของใบมีดตรงนี้จะน้อยกว่านะครับ ส่วนรูปที่สองเนี่ย ตรงมุมตรงนี้เนี่ยจะทำมากกว่าก็คือ คือคือเวลาเราวางหินลับมีด นะฮะมันจะเอียงทำมุมหินมันจะเอียงขึ้นมาทำมุมแบบนี้นะครับ ทางใต้เนี่ยการลับแบบนี้เขาเรียกว่าการซุ้มคม หรือว่าการเอียงหินให้ทำมุมกับแนวนี้มากๆนะครับ มุมตรงนี้จะมากกว่ามากกว่ารูปมากกว่ารูปที่หนึ่งนะครับ มากกว่าวิธีการลับแบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าวิธีการลับแบบที่หนึ่งแล้วกันนะครับ มากกว่าแบบที่หนึ่ง วิธีการลับในแบบที่สองเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ้าเราซื้อมีดกรีดยางที่มันมีความหนา หนึ่งจุดหก มิลนะครับ อันนี้จะจะเป็นความหนาเต็มเนื้อเหล็กก็คือ หนึ่งจุดหก มิล เส้นปะสีดำนี้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลนะครับ ถ้าเราลับแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นะฮะว่าส่วนหนาของเนื้อเหล็กที่มันเกินอยู่เนี่ยตรงเนี้ย มันยังเหลืออยู่นะครับมันยังเหลืออยู่ นะครับ ยังเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเวลาเรากรีดยางเนี่ย เวลาเราใช้มีดกรีดยางเนี่ยถ้าเราลับวิธีนี้เนี่ยมีดที่มีความหนา หนึ่งจุดหก มิลนั่นหมายถึงว่าเวลาเรากรีดยางเราต้องเอาใช้มีดกรีดยางที่มันมีความหนาของใบมีดเนี่ยเต็ม หนึ่งจุดหก มิล เพื่อใช้คมมีดเนี่ยตัดแทรก เฉือน ตัดเฉือนเปลือกยางเพื่อแทรกเพื่อให้คมมีดเนี่ยมันแทรกเปลือกยางขึ้นเข้าไปเพื่อตัดเฉือนเปลือกยางออก เต็มเนื้อเหล็กก็คือ หนึ่งจุดหก มิลนะครับแต่ถ้าเราลับวิธีนี้นะครับวิธีที่เราลับวิธีนี้ตามรูปที่หนึ่งเนี่ย นะฮะ ตามรูปที่หนึ่งเนี่ย ความหนาของใบมีดถ้าเราฝนหรือลับแบบนี้ความหนาของใบมีดจะเหลือเพียงแค่หนึ่งมิลนะครับแล้วมุมตรงนี้มันจะลาดลงนะครับการกรีดยางการกรีดยางด้วยการลับมีดวิธีนี้ในใบมีดที่หนานะครับ การลับมีดวิธีนี้จะทำให้การกรีดยางทำให้ผู้กรีดยางเมื่อนำมีดที่ลับแบบนี้ไปกรีดแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามีดที่ลับคมแบบนี้ จะมีความคมมากกว่า มีดที่ลับแบบซุ้มคมก็คือเอียงหินมากๆนะครับเพราะว่า ความหนาของเนื้อเหล็กเนี่ยมันจะต้านมันมีแรงต้านหรือว่าแรงเสียดทานที่ที่ทำกับ ทำกับเปลือกยางนะครับระหว่างเปลือกยางกับ เนื้อเหล็กหรือว่าใบมีดเนี่ยมากกว่า มากกว่า การลับ การลับมีดแบบนี้ซึ่งความหนาที่เราลับแบบนี้มาความหนาของใบมีดจะเหลือเพียงหนึ่งมิลเท่านั้นนะครับหรือหรืออาจจะมากกว่าหนึ่งมิลก็ไม่มากนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการเอียงเอียงหินมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิควิธีการลับมีดกรีดยางที่มีใบมีดหนาเมื่อเราเลือกมีดได้แล้ว มาเรารู้ว่ามีดกรีดยางที่เราเลือกมาแล้วเนี่ย มีความหนาของใบมีดมากนะครับ เราต้องใช้วิธีการลับแบบวิธีที่หนึ่งตามแบบเส้นสีแดงนี่นะครับใช้หินวางแนบแบบเส้นสีแดงคือพยายามลับให้ความหนาของใบมีดหรือของเนื้อเหล็กเนี่ยลดลงมาให้มากที่สุด นะครับ ลดลงมาให้มากที่สุดนะครับเพื่อเวลาเราไปใช้กรีดยางเราจะได้เบาแรงลงนะครับเบาแรงในการที่เราจะต้องดึงมีดกรีดยางให้คมมันแทรกเปลือกยางเข้าไปนะครับแต่วิธีที่สองเนี่ย ถ้าเราใช้วิธีการลับแบบนี้กรีดยางได้เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้แรงมากกว่า มากกว่าวิธีการลับแบบที่หนึ่ง นะครับเพราะว่าความหนาของเนื้อเหล็ก แบบที่สองเนี่ย มันเป็นความหนาของใบมีดที่เต็มเนื้อเหล็กก็คือ หนึ่งจุดหก มิลนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อความหนามันมากกว่าเราต้องใช้แรงมากกว่าแบบที่หนึ่ง นะครับแรงในการที่จะดึงมีดเพื่อให้คมมีดเนี่ยมันตัดเฉือนเปลือกยางออกมากกว่าการลับแบบที่หนึ่ง นะฮะดังนั้นการลับ เทคนิคการลับมีดแบบใบมีดหนาเนี่ย ผู้ลับมีดจะต้องวางหินให้แนบกับใบมีดมากๆพยายามฝนให้ใบมีดเนี่ย เนื้อเหล็กหรือใบมีดเนี่ยบางลงนะครับบางลงให้มากที่สุดนะครับ แล้วการลับมีดแล้วการกรีดยางก็จะทำได้ดีขึ้นมีดเล่มนั้นก็จะมีประสิทธิภาพ ที่ดีในการใช้งานในการกรีดยางนะครับอันนี้เป็นวิธี เป็นเทคนิควิธีการลับมีดที่ถูกต้องนะครับหมายเลขหนึ่งก็คือเส้นสีแดงนะครับส่วนวิธีการนี้มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ผิดนะครับแต่ว่าเวลาลับไปแล้วการใช้งานมันจะไม่ดีเหมือน วิธีการลับแบบที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ที่ไม่เหมาะสมนะฮะจะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วน วิธีการลับมีดบางนะครับเรามาดูการลับมีดที่ที่มีใบมีดที่บางกัน ใบมีดที่บางก็คือ คือใบมีดที่มีความหนาที่เหมาะสม ในการที่เราจะนำมาใช้กรีดยางนะครับ ก็คือใบมีดที่มีความหนาอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิล นะครับหนึ่งมิลลิเมตรบวกลบก็ประมาณ ศูนย์จุดสอง ก็คือก็คือความหนาตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด มิล นะจนถึง หนึ่งจุดสอง มิลนะครับความหนาประมาณนั้นนะครับ สำหรับมีดบางเนี่ยเทคนิควิธีการลับมีดบางเนี่ย จะตรงข้ามกับ เทคนิคการลับมีดหนานะครับ นะฮะ เมื่อกี้เรามาดูกันว่า นะฮะดูรูปเมื่อกี้เราดูว่า สำหรับวิธีการลับมีดกรีดยางที่มีใบมีดที่หนานะครับ เราจะต้องลับให้ เนื้อเหล็กหรือใบมีดเนี่ยบางลง นะครับบางลงเหลือประมาณหนึ่งมิล หรือว่าบางลงจนมีความเหมาะสม แต่สำหรับ มีดกรีดยางที่มีใบมีดที่บางอยู่แล้วนะครับก็คือใบมีดที่บางประมาณหนึ่งมิลก็คือใบมีดที่มีมีความ ความหนาที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับหนึ่งมิลนะครับดูรูปที่สาม รูปที่สามเนี่ย ตัวตัวใบมีดเนี่ยตัวเนื้อเหล็กหรือใบมีดเนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับหนึ่งมิลนะครับ เส้นประสีดำที่ผมขีดนะครับก็คือความหนาที่ ศูนย์จุดสี่ หมายถึงว่า นะครับถ้า ถ้าเราลับมีด ลับมีดแบบวิธีที่หนึ่ง แบบแบบรูปหมายรูปหมายเลขหนึ่งนะครับ แบบรูปหมายเลขหนึ่งเนี่ย ถ้าเราลับมีดแบบนี้นะครับ โดยเอียงหินมากๆเนี่ย ลับมีดแบบนี้เนี่ยเนื้อเหล็กหรือความหนาของใบมีด นะฮะที่มันมีความหนาอยู่ หนึ่งมิลเนี่ย นะครับลองดูรูปที่สี่นะครับ เหล็กที่มีความหนาอยู่หนึ่งมิลนะครับถ้าเราลับให้ ให้ใบมีดมันบางลงโดยการฝน ฝนให้เนื้อเหล็กบางลงเหมือนกับวิธีที่หนึ่งที่เราลับมีดหนานะครับ ความหนาของใบมีด จะลดลงเหลือเพียง ศูนย์จุดสี่ มิลนะครับอาจจะมากน้อยกว่านี้แต่นี่คือความ ความหนาของเนื้อเหล็กหรือใบมีดที่บางเกินไป นะครับบางเกินไปนะครับอันนี้นะครับถ้าลับแบบนี้จะบางเกินไป นะครับลองดูตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้เนี่ย การวางหินเนี่ยถ้าวางราบกับ วางราบหรือทำมุมกับแนวระนาบของใบมีดน้อยๆเนี่ยนะครับเนื้อเหล็กตรงส่วนนี้จะเหลือน้อยนะครับ เนื้อเหล็กตรงส่วนที่ถัดจากคมมีดเข้ามาเนี่ย จะเหลือนิดเดียว นะครับ นะฮะอย่าลืมว่ามีดกรีดยางเนี่ยเป็นมีดที่ต้องใช้คม ดึง ผู้ผู้กรีดยางเนี่ยจะต้องกระตุก กระตุกมีดเพื่อให้คมมีดเนี่ยแทรกเข้าไปตัดเฉือนเปลือกยางตรงๆเพราะฉะนั้น ถ้าส่วนนี้เนี่ยส่วนที่ถัดจากคมเข้ามาเนี่ยมันเหลือเนื้อเหล็กน้อยหรือว่าบางเกินไปนะครับมีดเล่มนั้นเนี่ยเวลาไปใช้งานคมมันจะอ่อนครับต่อให้ชุบมาแข็งยังไงคมมีดก็อ่อน เนื่องจากว่าการลับมีดเนี่ยเราลับจนเนื้อเหล็กเนี่ยมันบางเกินเกินกว่าที่จะรับแรงกระแทกของคมมีดตรงๆได้นะครับ นะครับซึ่งต่างกับ ซึ่งต่างกับมีดมีดที่มีความหนานะครับ มีดที่มีความหนาของเนื้อเหล็กเนี่ยเมื่อเราลับตรงเอ่อเมื่อเราลับคมให้ เราลับหรือฝนให้เนื้อเหล็กหรือใบมีดบางลงแล้วเนี่ย ส่วนนี้เนี่ยครับ ส่วนนี้เหลือเอ่อส่วนนี้ส่วนที่ถัดจากคมมีดเข้ามาเนี่ย มันยังเหลือความหนาของเนื้อเหล็กมากกว่า นะครับ มากกว่าใน ในใน ในมีดกรีดยางที่มันมี มีความหนาที่เหมาะสมอยู่แล้วก็คือหนึ่งมิลนะครับมีความหนาตรงนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นมันมันจะเวลาไปใช้กรีดยางมีดกรีดยางแบบ แบบที่หนาแล้วลับ ให้บางลงเหลือหนึ่งมิลเนี่ย จะใช้งานได้ดีกว่า คือคมจะทนกว่านะครับแบบนั้น เพราะฉะนั้นมีดกรีดยางที่มันมีที่มีความหนา มีดกรีดยางที่มีความหนา ประมาณหนึ่งมิลวิธีการลับคือเราต้อง ลับโดยการซุ้มคมนะครับทางใต้ก็เรียกซุ้มคมหรือว่า ตั้ง หินให้เอียงทำมุมกับแนวระนาบของใบมีดให้มาก แบบแบบนี้นะครับ แบบ วางเอียงหินแบบหมายเลขสามคือแนวเส้นประสีแดงนะครับ นะ ส่วนของ ส่วนของ ส่วนของเนื้อเหล็กที่ถัดจากคมเข้ามามันก็จะมีความหนาที่รับแรงต้านหรือแรงกระแทกจากการที่เราดึงคมมีดเพื่อเพื่อตัดเฉือนเปลือกยางออกได้นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการลับมีดสำหรับ มีดบางนะครับมีดบางหรือมีดที่มีความหนาที่เหมาะสมประมาณหนึ่งมิล ที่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 สมควรใช้หรือที่เหมาะสมกว่านะครับ ส่วนหมายเลขสี่เนี่ย ถ้าเราลับมีดให้มันบางเกินไป เวลาไปใช้งานคมมีดจะอ่อนนะครับจะมีความรู้สึกว่ามีดเล่มนั้นเนี่ยมีคมที่อ่อนเพราะว่า ตรงส่วนที่ถัดจากคมมีดเข้ามาเนื้อเหล็กมันบางเกินไปใช้งานไปกรีดยางเพียงไม่กี่ต้นคมมีดก็จะยู่หรือว่าพับเข้ามานะครับอันเนี้ยเนื่องจากการลับลับมีดที่ทำให้เนื้อเหล็กหรือว่าใบมีดเนี่ยมันบางเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นความเหมาะสม ความเหมาะสมของ ความเหมาะสมของของ ของใบมีดนะฮะความหนาที่เหมาะสมของใบมีด นะฮะถ้าเราเราเลือกซื้อมีดได้แล้วเรารู้ความหนาของใบมีดว่ามีดที่เราเลือกซื้อมาเนี่ย มันเป็นใบมีดที่หนาหรือบางนะครับเราก็ต้องใช้เทคนิควิธีการลับมีดแบบนี้นะครับก็คือมีดหนา ตามรูปหมายเลขหนึ่งก็คือมีดหนาเราต้องลับให้ใบมีดบางลงนะครับเหลือเหลือใบมีดที่มีความหนาที่เหมาะสมก็คือประมาณหนึ่งมิลนะครับมีดหนา ลับให้ใบมีดบางลงนะครับ ส่วนใบมีดที่บางอยู่แล้วก็คือมีความ หนาของใบมีดประมาณหนึ่งมิล ต้องลับให้ใบมีดหนา นะครับก็คืออย่าลับให้ อย่าลับหรือฝนให้ความหนาของใบมีด หมดลงไปอีกหรือว่าสึกลงไปอีกนะครับเพราะว่าใบมีดมันจะบางเกินไป ทำให้คมมีดเนี่ยอ่อนนะครับ จำไว้ง่ายๆว่า นะครับใบมีดหนาลับให้บางนะครับส่วนใบมีดที่บางลับให้หนาโดยการตั้งมีดให้ทำมุมมากๆกับแนวระนาบของใบมีดหรือว่าซุ้มคมนะครับเหมือน แบบที่ทางใต้เขาเรียกนะครับจำไว้แค่นี้เองก็คือมีดหนาลับให้บางแบบนี้นะครับมีดบางลับให้หนานะครับ แล้ว ใบมีดที่บางเนี่ยถ้าเราลับโดยวิธีการซุ้มคมหรือว่าตั้งหินให้มันเอียงทำมุมกับแนวระนาบของใบมีดมากๆแบบนี้เนี่ย ใบมีดเนี่ยที่มีความแข็งที่ดีเนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่นานมากนะครับเพราะว่าเวลาเราลับคมเราจะลับเฉพาะตรงส่วนคมแค่นี้เองนะครับแต่ถ้าเราลับให้มันบาง ใบมีดบางลงแบบหมายเลขสี่เงี้ยนะครับการใช้งานเนี่ยใช้ใช้มีดไปเพียงไม่กี่เดือนไม่กี่เดือนนะครับใบมีดก็จะหมดเพราะว่าตรงส่วนนี้มันบางมันก็จะหายไปเรื่อยๆยิ่งลับยิ่งหายยิ่งลับยิ่งหายบางครั้งเนี่ย มีดที่ชุบมาแข็งมากๆพอลับไปแล้วคมมันจะหล่นนะครับคนที่ซื้อมีดมาก็จะมองว่ามีดเล่มนั้นเนี่ยชุบมาไม่ดีนะครับนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อลับแบบนี้แล้วคมมีดจะอ่อนส่วนใหญ่แล้วจะอ่อนนะครับ เนื่องจากเราลับแล้วส่วนของคมมีดเนี่ยมันบางเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นการลับมีดเนี่ยใช้การเทคนิคการลับมีดให้ถูกวิธีนะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ก็คือมีดหนาลับให้บางมีดบางลับให้หนานะครับจะเราจะได้ประสิทธิภาพของมีดในการใช้งานที่ดีนะครับ ครับถ้ามีปรึกษามีปัญหาอะไรต้องการปรึกษา ผมโดยตรง ก็โทรได้ที่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ สาม แปด สอง สี่ หก เจ็ด เก้า หรือหรือว่าเบอร์ ดี แท็ก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด นะครับหรือไป พูดคุยปรึกษากันในกลุ่มชาวสวนยางออนไลน์ทาง Facebook นะครับ หรือทาง Facebook โดยตรงก็ได้ที่ชื่อตีมีดกรีดยางออนไลน์นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องมีดกรีดยางนะครับทุกรูปแบบนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเรื่อง ของเทคนิคการลับมีดกรีดยางแบบใบมีดหนาและมีดบางนะครับไว้ จำไว้ว่า ใบมีดที่หนาต้องลับให้บาง ส่วนใบมีดที่บาง ลับให้หนานะครับแค่นี้นะครับเวลาใช้งานจะได้ใช้มีดให้มันคุ้มค่ากับมีดที่เราซื้อมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ